สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับพวกเรานะครับครูก่อแล้วก็ครูหงนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับเป็นสถานการณ์โควิด ก็หยุดสอน ชั่วขณะหนึ่งก็เลยเราก็เลยว่าง นะครับก็เลยว่างแล้วก็อยากจะในใช้ช่วงเวลาว่างนี้นะครับ มาเล่นดนตรีกัน ตามที่ต่างๆซึ่งวันนี้เราได้พามาที่ แถวถนนใหม่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่นี่
คุณลุงจะนองใช่ไหม
ค่ะ
เป็น ครับก็ เราได้เล่นมา รู้สึกสี่เพลงแล้วเนาะ
ค่ะ
สี่เพลงแล้ว ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ที่กดติดตาม แล้วก็กดไลค์นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจ ใช้เวลาว่างตรงนี้
ทำคลิปต่อๆไป
ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละนะครับก็สำหรับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่
เข้าบรรยากาศพอดี
เข้ากับบรรยากาศแดดไม่ร้อนจนเกินไปช่วงเวลานี้กี่โมงเนี่ยเที่ยงตรงพอดีนะครับ เราขอมอบบทเพลงนี้แล้วกันนะครับชื่อเพลงสายชลนะครับ
เมื่อมองดูสายน้ำวน เมื่อมองสายชนที่ไหลริน เมื่อมองดูนก ปกพินบินลับไป ยามเหงา เราถอนใจ บินไป ไม่กลับมา เปล่าเปลี่ยวจริงหนอ หัวใจ อยากจะรักใครเศร้าใจทุกครา หมดแรงกำลัง อ่อนล้า และหลงทาง เจ็บนั้นยังเจ็บมิจ ง อ้างว้างดังสายชน แม้ใจจะเจ็บ เก็บมาคิดคิด อดีตช่างงามล้ำล้น มิเคยลืมภาพเราสองคน มิเคยลืมยังหลอกลวงตน มิเคยลืม ว่าเคยรักเธอ สายชน หลั่งรินไหลวน มาผ่านพบเจอ เหตุการณ์ผ่านไป ยังเพ้อพะวงทุกวัน อกเอ๋ยคมคืนตื้นตัน จากกัน หรือฝันไป แม้ใจจะเจ็บ เก็บมาคิดคิด อดีตช่างงามล้ำล้น มิเคยลืมภาพเราสองคน มิเคยลืมยังหลอกลวงตน มิเคยลืม ว่าเคยรักเธอสายชน หลั่งรินไหลวน มาผ่านพบเจอ เหตุการณ์ผ่านไป ยังเพ้อพะวงทุกวัน อกเอ๋ยคมคืนตื้นตัน จากกัน หรือฝันไป
ครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับ กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ